สวัสดีค่ะ วันนี้มากับเราช่องพายเป๊ปซี่ Family นะคะ <laughs> วันนี้เราก็จะพา FC ทุกท่านนะคะ มาดูพี่เป๊ปซี่ แล้วก็น้องนำโชคนะคะ ในบรรยากาศยามเย็น เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็เบิ้งพี่เป๊ปซี่ก่อน
งั้นเหรอคะ ครับคุณพ่อเป็นคนถือกล้องนะครับ
ใช่คุณพ่อเป็นคนถือกล้อง นี่ก็ถือทุกวันนั่นเอง
บรรยายเหรอ
อาการพี่เป๊ปซี่ก็เริ่มหายแล้ว
นานา
เริ่มจะหายแล้ว ก็ตอนนี้ก็กินอ้อย กินอ้อยในยามเย็น
อย่างน้อยยามเย็น
หวานหวาน
ตาเยิ้มตานอนเลยนอนหลับแล้วมั้ง พี่เป๊ปซี่ นี่ก็ดูบรรยากาศนะครับ เป๊ปซี่ ครับผมหน่อย ครับผม เสียงดัง ดังดัง เป๊ปซี่ โอเคนะครับแล้วคุณพ่อจะให้น้องน่ารักถือกล้องนะครับเดินดูบรรยากาศบ้านเรานะครับ
อันนี้เดี๋ยวก็จะให้ดู บรรยากาศรอบๆนะคะว่าเป็นยังไง บรรยากาศยามเย็นของที่นี่ ก็จะ ประมาณนี้เลย ส่วนตอนกลางคืนก็ลมจะเย็นนะคะ เย็นมากๆ สบาย ตอนกลางคืนก็สบายเลย หลับสบาย กินอ้อยให้ FC ดูนะคะ พี่เป๊ปซี่ของเรา เดี๋ยวเราก็จะไปดูน้องน้ำโชคต่อเลยนะคะ อยู่ฝั่งโน้น มีน้องน้ำโชคแล้วก็พังคำมืน เราจะไปดูเลยเพราะว่าตอนนี้คุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่ นี่ก็เป็นน้องหมาของน้องอนานะคะ ชื่อน้อง คาเฟ่ นี่น้องอนา <laughs> น้องอนาก็ได้เสื้อใหม่นะคะ มาจากค่ายเอ่ย
ไหนขอบคุณป้าเจี๊ยบก่อน
ขอบคุณค่ะป้าเจี๊ยบ
ขอบคุณสวย
<laughs>
ขอบคุณค่ะป้าเจี๊ยบ
นะสวัสดี FC ยัง
สวัสดีค่ะ
นานานะคะ ได้เสื้อใหม่จากป้าเจี๊ยบ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นน้องน้ำโชคนะคะ น้องน้ำโชคแล้วก็พังคำเมินอยู่ฝั่งโน้น เมื่อกี้ดูพี่เป๊ปซี่แล้วก็มาดูน้องน้ำโชคบ้างนะคะ มาดูน้องน้ำโชคกินหญ้า น้องน้ำโชคกินหญ้า พี่เป๊ปซี่กินอ้อย ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ บรรยากาศก็ กำลังเย็นๆเลย ฮะ
น้องน้ำโชคเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพ่อเข้าไปกวาดขี้ก่อน
<laughs> เดี๋ยวคุณพ่อก็จะเข้ามาเก็บกวาดที่นอนให้น้องน้ำโชคนะคะ
ดีกว่าตั้งแต่บ้านเราไปเลย
คุณพ่อของเรานะคะ มาเก็บกวาดที่นอนของน้องน้ำโชค เมื่อกี้ก็เห็นเก็บของพี่เป๊ปซี่นะคะ เก็บของพี่เป๊ปซี่เสร็จแล้วก็มาน้องน้ำโชคเลย
อ้วนนะครับตุ้ยนุ้ย
<laughs> อ้วนเหมือนพี่เป๊ปซี่
น้องน่ารัก
<laughs> ค่ะ
น้องน้ำโชคเขามีกระเป๋าน้องน่ารักโฆษณาให้เขาหน่อยเร็ว
อ๋อใช่ ก็น้องน้ำโชคของเรานะคะ ก็เริ่มมีผลิตภัณฑ์ขึ้นมาแล้วก็คือ กระเป๋า
กระเป๋าเดี๋ยวน้องรักไปถือให้นะพอจะถือกล้องให้
โอเค
นี่นะครับ น้องอึ่งอ่างของเรา นำโชค นู่นก็พังคำหมื่นนะครับ ไหนน้องน่ารักเอากระเป๋ามาโฆษณาให้น้องน้ำโชคหน่อยเร็วFC น้องน้ำโชคหรือ FC เป๊ปซี่ท่านใดสนใจนะครับ กระเป๋าผ้า
สองแบบ
ลดโลกร้อนของน้องน้ำโชค
มีทั้งหมดสองแบบ <laughs>
นี่
อันนี้นะคะก็เป็นแบบที่หนึ่ง
ทำดีๆสิยับ ให้เห็นน้องน้ำโชคชัดๆนี่นะครับ
เขียนว่าน้องน้ำโชค
นั่ง action สวยงามเลยนะครับ
คล้ายๆพี่เป๊ปซี่เลย
ขายเป๊ปซี่เลย มีกระเป๋า
แล้วก็ เป็นอันที่สอง
นี่มีสองแบบนะครับ
ใช่
ยับลูกยับ
นี่ <laughs>
นี่ FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อผ่านช่องน้องน้ำโชคครับพลาย อะไรนะ พลายน้ำโชค Family ใช่ไหม
ใช่
ก็สนใจก็
พลายนำโชค Family
ทักเข้าไปได้นะครับ ช่องพลายน้ำโชค Family นะครับน้องนานาก็อยากออกกล้องนะครับ นี่ครับ ก็ติดต่อ
แล้ว
ทางช่อง
เดี๋
ของน้องนำโชคเลยนะครับ
เอากระเป๋ามาให้
ก็มีผลิตภัณฑ์เสื้อด้วยนะคะของน้องนำโชค
เอากระเป๋ามาให้นำโชคด้วย
มีเสื้อด้วยเหรอไหน เอาเสื้อมาดูหน่อยเร็ว เสื้อน้องนำโชคนะครับ
เป็นไซส์ฟรีสไตล์
โอ้โหสวยน่ารักมากเลย
เป็นฟรีสไตล์
นี่นะครับ เหมือนอึ่งอ่างเลยครับน่ารักมากครับ นั่งยกสองขานะครับ สวยมากเลยครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ช่องอะไรนะคุณแม่ น้องนำโชค Family ใช่ไหม นี่นะครับ โอเคครับ นั่นคือพังคำเมินนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องน่ารัก พาทัวร์ต่อนะครับ หมู่บ้านของเรา โอเคครับ
หมู่บ้านเล็กๆ ตรงนู้นก็จะเป็นพังคำหมื่นนะคะ เล่นต้นไม้ นี่ก็เป็น หมู่บ้านแบบมินิของ ครอบครัวพวกเรา เดี๋ยวเราก็
ไปดูพี่เป๊ปซี่ไหม
ไปดูพี่เป๊ปซี่กันต่อเลยนะคะ ไปกันเลย นี่ก็มาดูพี่เป๊ปซี่ต่อนะคะ ก็ กำลังกินเขาเรียกว่า อะไร <laughs> หัวสับปะรด สับปะรด แล้วก็มีเป็นหัว สับปะรดนะคะ นี่กำลังกินแบบอร่อยเลย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจจาก FC ทุกท่านนะคะ ที่มีให้กับ ครอบครัวของพายเป๊ปซี่ สำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ก็พา
เดี๋ยวเราจะให้ความรู้เนาะ
ทัวร์ ใช่
ความรู้เล็กๆน้อยๆของช้างนะ
<laughs>
การยืนของพี่เป๊ปซี่เนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายืนนิ่งๆแบบนี้คือ เขาไม่ต้องการอะไรนะครับคือเขามีความสุขนะครับ แล้วคอยดูเวลา เราไปเอา อ้อยมาให้เขานะครับเขาจะโยกแรงนะครับนั่นคือแสดงถึงความ
<laughs> หิว
ต้องการหรืออยากได้นะครับ ที่แสดงอาการอย่างนี้มีอยู่สองอย่าง อยากได้แล้วก็กลัว ถ้ากลัวนี่เขาจะโยกแรงโยกแรงมากนี่คือกลัว ถ้าเขาโยกแบบปานกลางก็คือเขาอยากได้ นี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้านิ่งๆอย่างนี้คือ อิ่ม
<laughs> ไม่ต้องการอะไรแล้ว
<laughs> ใช่ถ้านิ่งๆอย่างนี้ นี่คือความรู้เล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวคุณพ่อจะไปเอาอ้อยมาให้ดูนะครับเขาจะโยกยังไง
นี่เดี๋ยวคุณพ่อก็จะสาธิตเอาอ้อยมาให้ดูนะคะ นี่เห็นไหม ตอนนี้ก็เริ่มโยกแล้ว นี่โยกแล้ว ยังเฉยๆอยู่นะคะตอนนี้ เราจะมาดูว่าจะโยกไหมเอ่ย นี่ เป่าลมนะคะ เริ่มขยับตัวแล้ว เพราะว่าคุณพ่อก็อยู่ตรงนี้
ใช่
นี่
ก็เริ่มนี้ พอเราเดินเข้ามาถึงใกล้ๆเขาก็จะนิ่ง ความรู้เล็กๆน้อยๆ
ความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ
ถ้าเขาโยกแรงๆนี่แสดงว่าเขากลัวอะไรสักอย่าง นี่คือความรู้เกี่ยวกับช้างเล็กๆน้อยๆนะครับ
ก็
โอเคน้องน่ารัก
<laughs>
ปิดคลิปเลยลูก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC เอ้ยขอบคุณ <laughs> กำลังใจจาก FC ทุกท่านอีกรอบนะคะ ที่มีให้กับครอบครัวเราแล้วก็ไม่ทอดทิ้งครอบครัวเราไปไหนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เป๊ปซี่สวัสดีหน่อย บุญสูง สวัสดีครับสวยๆ โอ
<laughs>
้ขอบคุณนะครับ